ขอเจริญพรญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ได้น้อมนำเอาภัตตาหารมาถวาย แด่พระภิกษุสามเณรในวันนี้ โดยคณะท่านเจ้าภาพประจำวันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้แก่คุณแม่ศรีบุตรเทพศรี คุณกฤตยาเทพศรี คุณอนุชิตเทพศรี การถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นั้น จัดว่าเป็นการถวายทาน และ ไม่ได้จัดว่าเป็นการถวายทานแต่เพียงอย่างเดียว ยังถือว่าเป็นการทำการบูชาด้วย คำว่าการบูชาก็หมายถึงการที่เรายกย่องการที่เราเชิดชู เลื่อมใส ด้วยความบริสุทธิ์จริงใจ ไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำ ไม่ได้ถูกบังคับ จากผู้ใดผู้หนึ่งให้ทำ ในพระพุทธศาสนานี้มีการบูชาอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าอามิสบูชา การบูชาด้วยสิ่งของ ประเภทที่สองเรียกว่าปฏิบัติบูชา การบูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติตามคำตามธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน การที่ ญาติโยมได้จัดเตรียมเครื่องสักการะมีดอกไม้ธูปเทียน มี การเตรียมข้าวบูชาพระพุทธไว้ที่หน้าโต๊ะหมู่เป็นต้น อย่างนี้ก็เรียกว่าการทำอามิสบูชาแก่พระพุทธ การถวายภัตตาหารของคณะท่านเจ้าภาพในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการทำการบูชา แก่พระสงฆ์ นั่นเอง แต่ว่าการถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์ของคณะท่านเจ้าภาพในวันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการทำอามิสบูชาแต่พระสงฆ์แต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังถือว่าเป็นการบูชาพระธรรมด้วย เหมือนอย่างที่พระพุทธพระผู้มีพระภาคเจ้าเคยตรัสไว้ ว่า ในอรรถกถามหา โคสิงคสารสูตรว่า ว่าพราหมณ์ถ้าหากว่าท่าน ถ้าหากว่าเธออยากจะบูชาพระธรรม ก็จงให้บูชาภิกษุผู้เป็นพหูสูตสักรูปหนึ่ง ก็โดยว่าพราหมณ์นี้เกิดความสงสัยว่าการบูชาพระพุทธเจ้าเราก็รู้แล้ว การบูชาพระสงฆ์ก็ทราบอยู่แล้ว แต่การบูชาพระธรรมนี้ยังไม่มีปรากฏ จึงเข้าไปทูลถาม ก็ได้ความดังว่ามา ที่ชื่อว่า พระหูสูตรนั้นก็หมายถึงว่าผู้ที่ได้สดับได้ฟังมามาก นะแปลเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่าผู้คงแก่เรียนนะผู้ที่กำลังศึกษาได้ยินได้ฟังจากสำนักอาจารย์ก็ดีจาก ตำราต่างๆก็ดี พระพุทธองค์ได้วางมาตรฐานของ บุคคลที่จะเป็นพหูสูตไว้ ห้าประการ คือหนึ่ง จะต้องเป็นผู้ได้ฟังได้ศึกษามามาก จากสำนักอาจารย์บ้างจากตำราบ้าง สอง ได้ทรงจำจดจำสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมานั้นเอาไว้ให้ได้ ประการที่สาม ท่องจำให้คล่องปากเพื่อที่ว่าจะได้หยิบนำเอามาใช้ได้อย่างทันท่วงที ประการที่สี่พิจารณาสิ่งที่ทรงจำ ท่องให้คล่องปากนั้นได้แล้วนะให้เข้าใจจริงๆถึงเนื้อหาของสิ่งนั้น และประการสุดท้ายคือจับประเด็น ได้ทุกแง่ทุกมุม สามารถสรุปมาเป็นแนวคิด และก็นำเสนอได้ในแบบของตนเอง โดยคณะพระภิกษุสามเณรที่มาอบรมที่วัดป่ารัชดารามนี้ ถือว่าเป็นผู้ที่กำลังศึกษาเป็นนักเรียน กำลังศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ ก็ต้องถือได้ว่า วันนี้ท่านทั้งหลาย นอกจากจะได้มาถวายทานแล้ว ถือว่ายังได้มาทำการบูชาพระรัตนตรัยครบถ้วนทั้งสามประการ สมดังเจตจำนงที่ได้ตั้งใจไว้ สุดท้ายนี้อาตมาภาพในนามตัวแทนของพระภิกษุสามเณร ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้น ขอจงรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้คณะท่านเจ้าภาพ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคาพยาธิ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติธนสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอให้ความคิดนั้นความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงทุกประการเทอญ หลังจากนี้ก็จะได้กระทำอนุโมทนาพิธีต่อไป
สัมโท ยะถามณิโชติระโส ยะถา